สวัสดีครับ วันนี้มีรถบิ๊กไบค์เข้าใหม่นะครับ Kawasaki Z1000 นะครับ มีเข้ามา 3 คันนะครับผม มีดำขาว 1 คัน แล้วก็ดำล้วน 2 คันนะครับ คันดำขาวนี้จะเป็นรถปี 2013 นะครับ และส่วนคันกลางนะครับเป็นปี 2012 คันนี้เป็นปี 2013 นะครับดำล้วนล้อทองนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผม หล่อๆเลย ยกขบวนมา 3 ลำนะครับ นอกจาก MT-09 แล้ว FZ09 แล้วผมก็เน้นตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นหลักนะครับ เป็นรถที่คุ้มนะครับ ราคาถูกนะครับแสนกว่าบาทนี่ได้ขี่ตัวพันแล้วนะครับ แล้วเรื่องความหล่อนี่ก็ไม่แพ้ใครนะครับ รุ่นนี้ วันนี้นะครับ รถเข้า 3 คันนะครับ เปิดราคาที่คันละ 159,000 บาทนะครับผม ท่อคู่ทุกลำนะครับ คันนี้นะครับดำขาวจะเป็นท่อมิวนะครับ แท้นะครับ ออกคู่แล้วก็คันกลางนะครับ ปี 12 จะเป็นท่อ SC นะครับนะน้องเหมียว แล้วก็คันนะครับ ก็จะเป็นท่อแท้เหมือนกันนะครับ หล่อๆเลย คันละ 159,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้ครับผม ผมจะทยอยเปิดทีละคันนะครับ เพราะว่าทำคนเดียวไม่ทันนะฮะนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนทุกคันครับผมภาษีเต็มนะครับ ท่านใดหา Kawasaki Z1000 อยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ สอบถามก่อนได้นะครับ คันละ159,000นะครับ 159,000เอกสารครบพร้อมโอนครับหล่อๆเลยบิ๊กไบค์1,000 ซีซี4สูบนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับผม เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีละคันทีละคันนะครับ ก็วันนี้มาแจ้งเพื่อนๆนะครับ ว่ามี Kawasaki Z1000 เข้า 3 คันนะครับ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดแน่นอนนะครับ คันละ159,000นะครับ ขอบคุณครับ